คะมาพูดถึงการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ร่วมงานกับใครบ้างคะน้องออย
โอ้เพลงนี้ได้พี่ปอมปาร์เกอร์ค่ะได้มาเป็นพระเอกให้ซึ่งหล่อ <laughs> ใช่
หล่อมากหล่อมาก
ก็สเปคเลยอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แล้วก็เก่งด้วย
อือหือ
เก่งด้วยในเรื่องของการแสดงแล้วพี่เข้ามาจาก กาญจนบุรีด้วย
โอ้เดินทางมาจากกาญจนบุรีเลย เพื่อมาแบบว่าเล่นมิวสิกวิดีโอให้น้องออยเลอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเจอกันวันนั้นเลยไหมคะ brief งานกันวันนั้นเลยถ่ายทำกันเลย
ใช่ใช่ เจอกันแล้วก็เหมือนผู้กำกับให้ไปนั่งนั่งแบบทำความรู้จักกันประมาณ10 นาที20 นาทีแล้วก็ถ่ายเลย
ละลายพฤติกรรม
<laughs> ใช่
เป็นการละลายพฤติกรรมให้ทำความรู้จักกันก่อน อันนี้คือพระเอกนะนี่คือนางเอกนะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะได้แบบถ่ายทำกันง่าย แต่จริง ๆ แล้วคุณผู้ชม การที่เราแบบว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วมาเข้าซีนอะเกรงนะ ตอนนั้นเกรงไหมคะ
เกรง <laughs> เกรงเหมือนกันค่ะแต่ยิ่งออยไม่เคย เล่นซีนที่แบบต้องอยู่ใกล้ๆหมายถึงใกล้ถึง นอนบนเตียงเดียวกันอะไรเงี้ย ใช่มันก็จะแอบเขินนิดนึงอะไรเงี้ย
แอบเขินนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า
ใช่ แล้วก็เกรงๆอะไรเงี้ย
เกรงนิดนึง ถ้าพี่ต้นน้ำให้หนูแบบว่าพูดถึงพระเอกมิวสิกวิดีโอคนนี้
ค่ะ
อ่ะจะเมาส์หรือว่าจะพูดในมุมไหนแล้วแต่น้องออยเลอร์เลย
เอาต้องคนนี้ต้องชมเขาเลยเพราะว่าเขาเก่งมากๆแล้วก็
<laughs>
ออยดีใจนะที่แบบว่าพี่เขาอุตส่าห์มาตั้งไกลเพื่อที่จะมาเหมือนสร้างผลงานนี้ให้มันสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็